เย้คือตรึงคือหล่อหล่อหล่อแบบหล่อ แบบหล่อ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ พร้อม support หยินแบบ729ครับน้ำตาจะไหลวะพี่พายุจริง เมื่อกี้ไซย่าก็โทรมาถามว่านั่งกับไซไหมคือแบบ
729 เนาะ
ทุกคนแม่ง
ฝากเอาคนออกแก๊งเลยนะ โทษแบบโทษโทษ พี่ซามขอเช่ารถหน่อยดิมีรถให้เช่าปะ
หยินน่าจะนั่งกับไซย่าปะ
รถคันไหนอ่ะ
หยินต้องหาเช่ารถอะ
บัตรชื่อเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวผมไปหน้าแลนด์พี่ซามไปหนึ่ง
มีเงินเท่านี้พอไหมน่ะ
หนูแบมลืโอ้หนูแบมลืมพี่บังหนูเข้าตอน
โอชาเหรอ
18 18
ไม่รู้อยู่ไหน
18 50 กว่าๆพี่
ใช่มันอยู่สภาอยู่สภา
แคปไปอยู่
อ๋อเงินพอเพราะว่าไม่เอ๋อ
ไม่ได้โกงครับมีหลักฐานครับเดี๋ยวลงย้อนหลังให้ครับพอดีฟัง
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เจองานถึงแล้วมันอันนั้นเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
อ่ะแบบซื้อเพน
Let's go ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะรุ่นพี่
โอ๊ย ไม่ตายหรอก ร้องพี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดด้วยความเร็วแสงแล้วก็ไปเรเบลล่างตีวอลเห็นปะ
ยังไม่มีของเลยยังไม่ได้รับเลย
เออน่ะบอกพายุเตรียมไว้ให้หมดละ
ใช่หรอ
เออ
แล้วทำไมเพื่อนๆแบบน่ารักกันจังเลย รวมถึงคนเตรียมให้ด้วย เดินทำไมอ่ะ อ๋อเอาช็อตอยู่ เย้คือตรึงคือหล่อหล่อหล่อแบบหล่อ แบบหล่อ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เออ นึกถึงเมื่อกี้แล้วก็น่าตลกดีอะแบบ
เข้าแล้วเห
ทำไมอ่ะฮัลโหลไซย่า
รอโอ้เข้ายังเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเอาไงคู่เรายังไง
เออจะไปด้วยกันไหมถ้าจะโทรมาถามเนี่ยแห้ละ
ได ได้เดี๋ยวหยินนั่งกับไซโอเค
โอเค รู้มือนะรู้มือนะ
ดูโออ่ะดูโออ่ะโอเคเพื่อน
โอเค ให้มันรู้มืออย่างนี้โอเค
โอเคเพื่อน อะไรนะฮอกเมื่อกี้
คือแบบ แบบว่าเฟมิน่าเดินมาแบบสู้ๆนะคะใช่ปะ
เออ
แบบว่าอ่ะแบบว่าในใจเขาก็คงแบบเออเอาให้กูทีอะไรเงี้ย
คิดถึง SMDOC จังเลยโอ้คิดถึงกันไหมล่ะ
แป๊บนึง ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ไปชั้นสามแล้วกันโอเคครับ ชั้นสาม หยินมีอะไรจะสารภาพ
ว่า
จำตอนแรกๆได้ปะที่เรามาเลเบลกันอะแล้วอยู่ดีๆฮอกหายไปแบบหายไปพักหนึ่งอะ
อ่า อ่ะฮะ อ่า
แล้วหญิงบอกไปไหนมาเนี่ยรอตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วฮอกก็แบบว่าบอกว่าเดินวนอยู่รอหาหญิงนะหญิงไม่เจอจริงๆแล้วฮอกจะวิ่งขึ้นชั้นสามเว้ยแต่ฮอกเผลอกด
อือฮึ
spacebar แล้วมันกระโดดลงไปตายตรงเนี้ย
อ๋อคือกระโดดลงไปตาย
อืม
เราจะหายไปอีกไหม
สารภาพ ก็ต้องถามว่าจับมือแน่นแค่ไหนอ่ะอืม
ฮะ
อุ้ยโคตรเท่ เอ้โคตรเท่อ่ะเย้เป็นปืนบวก็สี่ด้วยโอ้โห
เย ด
MK2 เย้เดินดึงๆไม่ต้องฟาร์ม รุ่นนี้ เนี่ยเขาเท่ปะดูดิเราใส่หมวกด้วยฮิปฮอป
เฮจั
เอาเย่ถอดไปออกด้วย
ด พี่พายุโคตรตึงอ่ะหน้าสภาแบบตึงจัดอ่ะ
ตึงอะไรไม่ตึงหรอกเอาอะไรมั่งไหนพามาสิ
เออทุกอย่างครับ
ยินมีเลชิปอยู่แล้วใช่ปะ
เอาไม้เท่าไหร่มันต้องใช้ไม้เท่าไหร่
มีเลชิปก็ไม่มีมันต้องตีใหม่หมดเลย
เอางานตีเลชิปก่อน
โหไม่มีเพชรกับเจดให้อ่ะ มีแต่ไม้
เดี๋ยว
ฮอกมี
ให้อ่ะ
หยินเอา
ฮอกมีเพชร7 200คู่แป๊บนึงแป๊บนึงเราดูเลชิปก่อนดูเลชิปก่อน
เฮ้ยสวยเลยถ้างั้นอ่ะ ไป
ไม่แต่ฮอกเดี๋ยวหยินซื้อต่อแล้วกันฮอกต้องใช้เงินไม่ใช่หรอ <laughs>
เดี๋ยวไปช่วยดู นี่มานี่ เลชิป อุ้ยเลชิปไม่ได้ใช้ไม้นี่หว่าแต่ไม่มีอะไรใช้ไม้นี่หว่า EXP 200เดี๋ยวเอาเหล็กให้มีเหล็กอยู่
มา เลขอะไรนะ729ป่ะ
โหแบบพร้อม support หยินแบบ729ครับน้ำตาจะไหลวะพี่พายุจริง เมื่อกี้ไซย่าก็โทรมาถามว่านั่งกับไซไหมคือแบบ
729 แล้ว
ทุกคนแม่ง
อ่ะมา
เมื่อกี้ให้อะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
เอ่อ เมื่อกี้ได้เหล็ก
เอ้าเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้เหล็กกับ EXP
อ๋อโอเค เพชรเจ็ดกับเพชรเนาะ
คือแบบเมื่อกี้ไซย่าก็รีบโทรมาถามไอโฟนตามให้เข้าแก๊ง
เลข 729
ไอบัสให้ไปเซ็ตของคือแบบ เชี่ยโคตรอบอุ่นอะพี่แชทอบอุ่นจัดอะ
มี silver stone เปล่า
เงิน3,500
มี silver stone ไหม
เนี่ย เดี๋ยวหยินลงไปกด
silver stone ดูแบบ
นี่ถ้าไม่มีเอาที่นี่ก็ได้นี่มีอยู่
หยินมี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 100 กว่าอันมันใช้เท่าไหร่นะ
ใช้20
ไปตีได้ชิปก่อนจะได้รู้ว่าต่อไปมันใช้อะไรต่อ
EXP หยินมี EXP อีกปะ
มี200ละ
โอเค บอมันต้องใช้ EXP 500เนี่ยมาเอาให้
อุ้ย อุ้ยจริงอะเดี๋ยวหยินจ่ายตังจ่ายเงินนะ กระเป๋า729ครับรวมมาด้วยว่าเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเอาไปเลย
อุ้ย เอาดี
ใช่ เหล็กมี200ใช่ป่ะตอนเนี้ย
เหล็กมีใช่ครับมี200ครับ
เหล็กมี200บอใช้200ส่วนนี้ใช้100ก็ขาด100เดี๋ยวเอาให้100
แต่หยินลงไปกดเงิน
ตียังโอเค
หยินลงไปกดเงินเมื่อกี้หยินจะให้เงินพี่พายุเขาไม่เอาด้วยอ่ะ
ก ดมา60,000อ่ะเพราะว่ามันไอ วอลมันใช้50,000ไง
โอเค
แล้วก็อันนี้มันชิป3,500 กดมา 60,000
เรียกอะไรเรียกอะไร
แป๊บนึงนะกดเงินแป๊บ